สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปัน มาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยบาทขึ้นไปครับผม แล้วก็วันนี้จะมีรายการพิเศษอยู่หนึ่งรายการครับผม รายการสุดท้ายนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นรายการพิเศษของ อี พี นี้นะครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อม นี่ผมจำไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆครับผม จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ครับผม อันนี้ ได้มาก็ มานำเสนอให้พี่ๆกันเลยครับผมเนี่ย นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเป็นรายการที่หนึ่งครับผม นี่ครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดทราบครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัดพับครับผมนี่ นี่อันนี้เป็นวัดพับนะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สองครับผม นี่ครับ มีรายการที่สองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นครับผมนี่ วัดตาลกงครับผม จังหวัดเพชรบุรีครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สามนะครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นครับผม นี่ครับผม วัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรีครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สามนะครับ ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ครับผมรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม อันนี้เป็นพระคุณแผนพายคู่เนาะอันนี้เป็นคุณแผนเคลือบนะครับเป็นพายคู่ นี่ก็จะเป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ครับผมนี่จะเป็นรายการที่ห้าครับ นี่ครับรายการที่ห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมเป็นรายการที่หกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่หกนะครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม อันนี้เป็นพระศิวลีอ่าหลวงพ่อกลวยครับผมอันนี้เป็นมีย่ามนะครับเนี่ยมีย่ามนะ องค์เล็กๆครับผมอันนี้ มันจะเป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับ นี่ครับผมรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่แปดครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่แปดนะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับรายการที่แปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ไปเป็นรายการที่เก้าผมอันนี้เป็นขุนแผนเคลือบครับผม นี่ จะเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผม นี่ครับเป็นรายการที่เก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม นี่เป็นรายการที่สิบนะครับ นี่ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมรายการ ที่สิบครับผมอันนี้ นี่ครับ นี่ครับผมรายการที่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผมอันนี้เป็นวัดเกตครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบสามผมอันนี้ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบสี่ครับผม นี่ก็จะเป็นวัดเกตครับผม นี่ จะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบห้าผมอันนี้เป็นพระนางพญาผม นี่เป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่สิบห้าครับผมอันนี้ นี่ครับหมายเลขสิบห้าผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่สิบหกครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเจ็ดครับผมอันนี้ก็เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ด นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับผม นี่ครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมครับผมวัดละหารไร่ นี่เป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่สิบแปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลขที่สิบเก้านะครับผม เป็นหมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จปกโพครับผม นี่ นี่ครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบครับผมอันนี้เป็น สมเด็จวัดเกตครับผมเป็นรายการพิเศษของ อี พี นี้นะครับ นี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมอันนี้ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับผม จะเป็นรายการที่ยี่สิบครับผมอันนี้แบ่งปันที่ราคาห้าร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ